เอาเท่าเดิมเว้ย
ดีแล้วดีแล้ว ถ้าเดิมก็ลืมเลย
แต่ว่าใจอ่ะเอา
แต่วันนี้ไปหล่อจริง
หน้าใส
วันนี้ดูหน้าใสๆดูหล่อๆออร่าจัง
หน้าใส
เออจริงนะวันเนี้ย บางวันแบบไปมาแบบ
เมื่อคืนนอน
ไม่เต็มอ่ะเออวันนี้ดูแบบ
นี่ไง โรงพยาบาล
เจ็บไหมอ่ะเมื่อวานเนี้ยไฟไหม้
โดนเผา
โดนกระแทกซะขนาดนั้นโดนกระแทกซะขนาดนั้น
ไบร์ทแล้วไบร์ทเห็นปะตรงที่ไบร์ทยืนอยู่แล้วมันจะมีเหมือนหัวคล้ายๆคนที่ว่าเป็นผีอ่ะที่มีอยู่ข้างๆเห็นไหม
มีด้วยเหรอ
เอารูป
มีเดี๋ยวเอารูปไปดู
น่ากลัวเนาะ
อุ้ยเขาหลอนกันจะตาย แต่ที่จริงเป็นหัวสิงโตไม่ใช่เหรอ
สงสารนะตอนโดนเผาแขนน่ะ ทำหน้าแบบอ้อ
เขาบอกว่าเวอร์
ยังกับ comedy
ไม่อ่ะ
ไฟไหม้ไฟไหม้
ไฟไหม้
เห็นปะเห็นปะ
ไฟไหม้แขน
ทำไมอ่ะมีที่ไหนอ่ะ
มันอยู่ในบ้านไง อยู่ในบ้าน
บายไม่รู้เรื่องเลย
เห็นปะ
เนียงเนียง มีหัวนี่ด้วยเหรอวะในบ้าน
ไม่เป็นเหมือนหัวสิงโตหรืออะไรอะ ที่มันอยู่ในบ้านอะ
มันหลอนไปป่ะ
เออแล้วมันออกในฉากจริงนะ
เออ
จริง
ตกใจเลย
ไม่เคยเห็น
เห็นไหม เหมือนแบบไม่แล้วดูเหมือนหน้าผีมากเลยอะ
ไม่เคยเห็น
อยู่บ้านไป ดีน่าจบไปแล้ว
ดีแล้วไม่ต้องไปถ่าย
นี่แหละเมื่อคืนนี่แหละเขาโอ้ยเขาพูดถึงกันทั้งหมดบ่วงมาน่ะ
เฮ้ย อะไรวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่หน้าสะท้อนมันคือตัวอะไรเนี่ย
เราว่าเดี๋ยวพี่ให้เขาส่งให้ เอาไปให้กูดู เออเดี๋ยวนะ
เออ
อะไรใหญ่ครับ อะไรใหญ่
ใช่ไหม
ว่าพุงอะไรใหญ่
อาจจะไม่สังเกตไหม
เออจะมีตั้งอยู่หรือเปล่า
โอ้ถ้ามันตั้งหน้ากลัวขนาดนั้นต้องรู้ดิ
ไม่ใช่ มันอยู่อีกห้องนึงที่เราไม่เคยได้ไปนั่ง
ไม่มันอยู่ห้องบ้านเล็ก
อ๋อห้องเล็ก
บ้านเล็กอ่ะ
มันจะมีตรงเตียงใช่ไหมแล้วมีกระจกขั้นอีกห้องนึง
เออนั้นไม่ค่อยได้เข้า
เออตรงนั้นไม่ค่อยได้เข้าไงก็อาจจะเป็นไปได้แต่ก็ไม่รู้น่ากลัวไป ไม่ใช่นะมันเหมือนเป็นหุ่นอะไรไม่รู้อ่ะ เหมือนเป็นหน้าโครงกะโหลกอ่ะ
แล้วมีผมมีหน้าเป็นตาเป็นจมูกเห็นไหมล่ะ
ไม่ได้ว่าส่งห้อง
คงไม่มีคนมาตั้งรูปอย่างนี้มั้ง
เขาส่งให้
โอ้โหเมื่อวานก็พูดกันทั้งคืนแหละตอนพอออกแล้วเราแคปมา
ส่งทวิตมาด้วย
ได้ได้ เฮ้ยเมื่อวานเขาก็ส่งทวิตหาไปกันเยอะแยะอยู่
ไม่ก็ยังดีที่มันเป็นซีนกลางวัน อย่ามาโผล่กับเนทละกัน ไม่มีแต่ซีนกลางคืนน่ากลัวน่า
พี่กำลังดูเลย
ไม่
กลัว
กลางคืนเลยตกใจมาก
แล้วมันเป็นซีนแบบเหมือนจะไฟไหม้ด้วยอ่ะ
กำลัง
อ๋อ
กลางคืน
ซีนเมื่อวานเหมือนผีเลยที่มองพี่ปิ่นอะ
ที่ทำหน้าแบบโอ้ โอ้
เออใช่
ทีแคปไปหมดเลย
เป็นผีไงเป็นพี่นิโค ยังตกใจตัวเองเลยเฮ้ย
ได้ดูว่าเมื่อวาน
ฮะ
ได้ดูไหม
ดูเรียนเมื่อเช้าเนี่ย
เอาเมื่อคืนไม่ได้ดูใช่ไหม
อ๋อ ดูเมื่อคืนดูในที่ ใน YouTube ใน YouTube รอบนึงแล้วก็ดูรีรันเมื่อเช้าอีกรอบนึง
อ๋อ
น่ากลัวมาก
แต่เขาออกเร็วนะ YouTube วันเนี้ย
ใช่ค่ะ
เขาอยู่ได้ออกช้า
วันนี้ถ่าย6:50นี่
วันนี้ได้จัดเมาเมาเหรอ
วันนี้เหรอ
อะไร
ได้ดูไหม
ดูดิทำไม
ได้ดู
ดูใน True for You ไงเขามีแอปพลิเคชัน
เออใช่
ขาย
ใน
เฮ้ย
ของ
You
มันนับป่ะมันนับเป็นเรตติ้งด้วยป่ะดูใน
ไม่นะ
ไม่น่า
มีแต่ทีวีเครื่องมาร์คทีวี
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
ว่ากลับไม่ทันน่ะ
ของเราน่าจะแบบนับเอาติดแท็กในทวิตอะไรเงี้ยให้ top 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 top
เออขึ้นอันดับ5แล้วใช่ไหม
เอาภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษกันแน่
ใช่ แต่ในทวิตก็เป็นภาษาไทยนะคะแต่ว่าใน IG มันเป็นภาษาอังกฤษ แต่ใน IG ค่ะติดแท็กเป็น #True4U ก็ได้ค่ะ
ใส่ไปอยู่แล้ว
ภาษาอังกฤษได้เหรอวะ
มันจะไม่ขึ้นไงถ้าใน IG What time
ไปขึ้นไหม
ลงรูปไบร์ทที่ไรพี่โบกัสก็กดไลค์คนแรกทุกที
ที่บอกกัน
ลงรูปไบร์ทปุ๊บพี่โบกัส อยู่
ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เน